ใครที่กำลังตามหาแจ๊สอยู่นะครับ มีแผนว่าสิอยากได้แจ๊สนะครับ คลิปนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ มื้อนี้ครับเซลเจพามาเบิ่งนะครับ Jazz GK นะครับโฉม Minor Change แล้วนะครับ คันนี้สิพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะ ตอนนี้นะ ผมพาเบิ่งกันก่อนนะครับ รอบคันนี้กระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ คันนี้เขาให้มาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าเป็น Minor Change เนาะ มาเบิ่งภายในของเครื่องยนต์หรือฝากระโปรงเฮานะครับบ่มีการขันหรือแกะมานะครับ จุดเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบหมดนะครับ หรือว่าจะเป็นจุดแต้มสีมาร์กเดิมโรงงานตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับ ว่าไม่มีการถอดหรือแกะมา ล้อคันนี้นะครับเขาให้มาเป็น RE 30นะขอบ 15 แต่ปียางเนี่ยเขาสิเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับมาพามาเบิงดีกว่านะครับ ภายในสิเป็นยังไงนะครับรถพึ่งเข้าใหม่นะครับ ภายในนะครับเป็นพวงมาลัยนะจะเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่นะพี่นะเบิงเลขไมล์กันก่อนนะครับ 59,000 กิโลนะครับถือว่าใส่หน่อยมากเลยนะครับเบาะเขาจะให้มาเป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงนะครับ ตรงนี้เขาจะให้มาเป็นวิทยุนะพี่นะ รองรับAUX สามารถเปิดบลูทูธได้นะครับเบาะหลังเขาจะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายแดงนะครับ ถือว่ามีความแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเดินด้ายแดงนะครับพี่แวะชมโครงสร้างของตัวรถจักนิดนึงนะครับ รถสีขาวนะเม็ดอาร์อาจสีเบิงบ่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับพี่นะ แต่รถเฮาเนี่ยรับประกันได้เลยว่าบ่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะพี่นะ มาเบิงนะครับด้านท้ายนะครับ ห้องเก็บของนะครับ หรือว่าห้องสัมภาระนะครับว่าสามารถเก็บหยังได้หลายบ่ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับมาเบิงนะครับว่าเขาให้หยังมาบ้างนะครับ ชุดแม่แรงนะครับยางอะไหล่อะไรมีบ่นี่ยางอะไหล่มีนะครับรถเพิ่งเขามานะครับเพิ่งต้องตรวจเช็คเบิงนะครับ แล้วต้องพับเบาะเรียบพร้อมนะครับ สไตล์ของแจ๊สนะพับเบาะเรียบนะครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับก็คือการเบิงหัวน็อตนะครับ นี่น็อตเดิมนะครับ ไม่มีการขันหรือแกะมาแน่นอนนะครับ มาผมพามาเบิงครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่ารถมีชนหนักมาไหมต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดเลยนะครับว่ารถพุ่งเขามาไหมเนาะนะครับมีหลายจุดนะที่ต้องตรวจเบิงนะครับ นี่จุด robot คีบนะครับยังอยู่อยู่นะครับ แสดงว่ารถบ่มีชนหนักมาแน่นอนนะพี่นะครับมาฟังค่าตัวคันนี้นะครับ ค่าตัวคันนี้นะครับผมเปิดให้นะครับอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับหรือว่าตกผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับอยากได้คันนี้นะครับทักแชทมาหรือว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มานะครับสำหรับมื้อนี้ครับเจเจขอตัวลาไปก่อนอยากได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเจเจจัดให้